สวัสดีครับผมเป็นผม caster แคสเกม Epic battle simulator ภาค 2นั่นเองผมนะ เกมนี้เป็นเกมที่แนวคล้ายๆ Totally Accurate เว้ย ผมไม่นึกมาก่อนเลยว่าจะมีเกมนี้อยู่ ผมไปเจอเกมนี้ก็เพราะว่าตอนผมไปเกาหลีใต้เห็นท่านนกโทริโทริเขาเล่นเว้ย แล้วผมก็รู้สึกสนใจเลย เฮ้ย เห็นครั้งแรกแล้วเอ้ยมันน่า cast ว่ะ เพราะผมก็ cast Totally หรือว่าอะไรหลายอย่าง Total Tank ก็ cast แนวนี้ผม cast มาแทบจะเยอะ ดังนั้น เกมนี้ก็น่า cast นะ มันเป็นเกมมือถือที่เปิดให้เล่นฟรี ถ้าใครสนใจไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยผมนะ Epic battle simulator 2 เล่นฟรีครับผม และก็ที่ไม่ธรรมดาเลยรู้สึกว่าจะเป็นการอัปเกรดผมนะ ถ้าเกิดเรามีตังค์หรือ point มากพอสามารถซื้อ unit ที่แข็งแกร่งแล้วมาใช้มาตั้งให้มันสู้กันได้มันขึ้นอีก คือมันมีระบบที่นอกเหนือจาก Totally ก็คือมันสามารถที่จะซื้อ unit เทพๆมาได้ Totally นี่คือมันจะมีให้เลือกทุกตัว แต่เกมนี้ถ้าเกิดจะเอาเทพๆจริงต้องซื้อเอา ก็เลยน่าสนใจถ้าเกิดเราจะเก็บตังค์หรือว่าไปสู้กับอะไรเงี้ย อย่างพวกนี้ผมนะ ตัวพวกนี้คือจะต้องใช้เงินจำนวนมากในการปลดล็อก แต่ละตัวนี้มีมังกรด้วยนะโคตรเท่โคตรน่าเล่น ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไง ก็มารอดูกันมาโอเคมา กดเลเวลเขาเล่นตอนที่อยู่เกาหลีใต้เฉยแต่ว่า มาดูซิว่ามันจะเล่นยังไงนะ ก็ค่อยๆฝึกไปก็แล้วกัน อ๋อ มันก็จะมีตัวละครของฝั่งศัตรูฝั่งคอมก็คือสีแดงให้เราหาทางเอาชนะศัตรูให้ได้ด้วยสีน้ำเงินใช่ไหมโอเค เรามีตัง300ศัตรูก็รู้สึกว่าจะมีไอตัวราคา 20 บาทเนี่ย กี่ตัวนะ 9 ตัว9 9 2 18 ฮะ ศัตรูมีมูลค่า 180 ทองเอง แต่ผมมี 300 ทองนะ เนี่ยราคา 20 มันมี 9 ตัว เอ้าเราไม่โกงมันไปเดี๋ยววะ <laughs> เนี่ยผมว่าผมโกงคอมไปนะ ผมจะใช้ตังเท่ามันก็แล้วกัน เพื่อการไม่โกง มันใช้เท่าไหร่ 9 ตัว 9 9 2 18 180 ใช่ไหมผมจะใช้ 180 แต่ผมจะใช้ตัวอื่นที่ไม่ใช่เหมือนในคอม 180 ผมจะตั้งค่าไว้ว่า 180 180 เอาตัวนี้แล้วกัน ดาบและโล่ เล่นตัวเทพเลยคอมเป็นแค่นักมวยธรรมดาใช่ไหมตัวนี้นักมวยธรรมดาใช่ไหมกูเล่นดาบโล่เลยนะ ผมใช้180ไหมผมใช้100ก็เหลืออีก80เอาโล่ขวานแล้วกัน ดูที่จะสู้ได้ไหมฝั่งผมน่าจะมีพลังมากกว่าแต่ฝั่งมันจะเน้นจำนวนเป็นนักมวยธรรมดาเจอกับพลดาบและพลโล่ดูซิว่าไอ้พลดาบพลโล่จะเก่งแค่ไหนโอเคมาเริ่มได้ อุ้ยไอ้ต่อยโอ้โหตบ <laughs> ดูพลขวานไม่ขวาดปุ้งปุ้งเป็นฝูง เราโหดเกินหรือว่าคอมแม่งกาเกินวะ <laughs> ชิบหายโหดเกิน เมื่อกี้ชนะโคตรง่ายคนขวานโหดมากแม่งกวาดทีไอ้พวกมาเป็นฝูงนี่ตายเป็นฝูงเลยโคตรโหดโอเคด่าน2มันมีตัวอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้มีตัว20กี่ตัว3 4 5 5 5 2 5 1 5 5 2 10 10ตัวก็เป็น100พอดีแล้วก็พลห่อใช่ไหมพลห่อ60 บาท6 4 24 24บวก100เป็น340ตอนนี้คอม340โกแล้วดูตังค์ที่ผมได้มาดิ คือที่ผมคิดที่ผมไม่ใช่อะไรนะผมไม่อยากจะโกงคอมไงเพราะว่าถ้าเกิดราคามันต่างกันมากอ่ะผมก็จะได้เปรียบผมก็จะชนะได้ง่ายผมอยากจะได้เกมที่มันสูสีเว้ยเหมือนกับตอนที่ผมเล่น Totally ผมก็ให้ตังค์ทั้งสองฝั่งเท่ากัน อย่างอันนี้มัน340ใช่ไหมผมเอา340ผมไม่เอา550หรอก <laughs> ผมไม่โกงเว้ยผมจะต้องเอาที่มันสูสีด้วยตังค์ รอบนี้มันให้คนอยู่ข้างหน้าห่ออยู่ด้านหลัง ผมจะลองเอาโล่รับ ไม่ดี ให้คนขวานี่แหละกวาดมันก่อน กวาดในพวกข้างหน้าให้หมดจากนั้นข้างหลังนี้ก็ให้พลโล่ไปรับหอกได้ไหม ผมไม่รู้มันจะได้เท่าไหร่ไง อันนี้ก็เท่ากับว่าผมใช้ตังค์ไปเท่าไหร่200 280มัน340 280ผมยังเหลือทุนอีก60 บาท60 บาทเอาพลหอกมาอยู่ด้านหน้าด้วย พลหอกพลขวานแล้วก็โล่ ลุยดูดิสู้ได้ไหมมา ผมก็ยังน่าจะยังเหนือกว่าเนี่ยคนขวานจะตบพวกเนี้ยปิวไปหลายๆคนจากนั้นก็เจอ ลุมตบตบตบคนหอกก็ไม่อยู่อ่ะโล่ขวานตบขวานขวานอู้คนขวานผมตายเว้ยคนขวานผมโดนพลหอกมันตีตายเหมือนกันแต่ว่าโล่ผมตบโล่ผมตบโล่มันกันหอกได้ด้วยวะโล่โคตรโหดเลยเนี่ยตบอู้หูตบปลิว ชนะได้ผมนะ พลโล่นี่โหดนะพลโล่เกมนี้โหดมากแม่งเดินมาแล้วแม่งเอาโล่ตบเอาโล่หนามตบตบตบ <laughs> มันไม่เหมือนเกม Totally ตรงที่ว่ามันไม่รอกันไงแม่งเลยเข้ามาแม่งรอตบตบตบ560รอบนี้ฝั่งมัน560เรามี650โอเค ครั้งนี้ผมจะใช้ให้หมดเลยกันขี้เกียจมานั่งนับอ่ะ <laughs> คือถ้ามันมีให้ผมใช้เท่านี้ก็เอาเท่านั้นก็แล้วกันผมรู้สึกว่าผมโกงนะแต่ช่างมันก็แล้วกัน <laughs> โอเคก่อนอื่นพลขวานจัดการกลุ่มพวกนี้เพราะคนขวานสามารถกวาดในพวกมากๆเนี่ยได้มาก แล้วก็พลโล่มันจะแพ้อะไรผมว่าพลโล่น่าจะแพ้พลดาบ เอาพลดาบไปต่อกรกับพวกพลโล่ข้างหลังมันจะมีพลดาบคู่ เอาพลหอกไหม พลหอกไปเสียบไม่ดาบคู่น่าจะผมใช้ดาบคู่ด้วยก็แล้วกัน อยู่ด้านหลัง โชะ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  โอเคแปรลุยสู้ได้แล้วแหละนะมานี่ขวานกวาดกวาดตายหมดเป็นฝูงจากนั้นก็เอาขวานมาขวานก็มาตบลุมด้วยนี่ไงพลดาบคู่มันจะตีชั่วมันจะตี2ทีรัวๆเลยใช่ไหมมันตีรัวดีหูฝั่งผมก็ตายอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าโดนลุมตายผมนะฝั่งสีแดงไม่รอดเรียบร้อยคาที่ บอกแล้วอย่าให้โหดเบียดเวล3ผ่านไปได้ครับผมมันง่ายไปเปล่าวะ คือผมอยากจะให้มันสูสีกว่านี้แต่มันง่ายมากเฮ้ยรอบนี้มันมีพลม้าผมไม่มีพลม้าเลยนะเอาก็มีดีกว่าอ๋ออันนี้คือมีลีอ๋อผมเลือกได้นี่ไงระยะไกลระยะแล้วก็มีม้าแล้วก็พวกเครื่องยิงกูเลือกได้ว่ะแล้วก็ไม่รู้แล้วก็มี special น่าสนใจมากเลยเนี่ย มันมีอะไรมั้ยมันมีม้าแล้วก็มีใครอะปืนป่ะผมลองเล่น special ดีกว่า special นี่อะไร giant อันนี้นินจานินจา เอาพวก special มาดูดิผมอยากจะรู้ว่าทำอะไรบ้างหูใจแอนนี่ตัวใหญ่เว้ย ใจแอนไม่ใช่ใจแอนโดเรมอนนะทุยใจแอนกับนินจามา ดูดิพวกนี้ทำอะไรได้บ้างลุย ใจแอนนินจา วูทุบไม่โดนม้าแม่งเร็วม้าแม่งเร็วอยู่แต่นินจาที่ปาดาวกระจายหนูว่าพวกพลปืนยิงใหญ่ยิงใหญ่แต่ว่านี่โดนยิงง่ายอยู่นะโอ้ปาดาวกระจายปาอู้ไม่โดนพลมาหู นินจาปาดาวกระจายใส่ตัวม้าตกม้าตายเลยโคตรโหดตัวพิเศษก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเนี่ย ชนะได้เลยครับผม ก็รอบนี้คอมทำอะไรอะทำอะไรก็ไม่ค่อยสนใจแล้วมั้งผมว่าน่าจะสู้ได้แหละลองตัวอื่นบ้าง คาวาลี่มีช้างด้วยเว้ยท่านเนี่ยช้าง war elephant งั้นกูเล่นช้างเลยกัน <laughs> เล่นตัวใหม่ๆไปเรื่อยๆรอบนี้เอาพวกนี้แล้วกัน คนขับขี่ม้าและช้าง ลุย ม้าจัวทิ่มไม่โดน วิ่งไปวิ่งไปพลธนูยิงใหญ่นี่ช้างขวิดช้างขวิดช้างขวิดม้าไม่วิ่งไปไหนแล้วช่างมันก่อนแล้วกันดูนี่ก่อนนี่ช้างขวิดขวิดขวิดโอ้แต่ว่าพลังโจมตีรู้สึกอ่อนนะเนี่ยช้างกว่าจะขวิดตายตายแล้วโอเคงั้นก็วิ่งเข้ามาลาก่อนธนูทั้งหลาย ขวิดโอ้โหขวิดตีปิวโอ้โหขวิดตีปิว ขวิดพวกธนูทีเดียวนี่ปลิวกันใหญ่ ไม่ธรรมดาเหมือนกันพลช้างชนะอีกแล้วครับผม ผมจะแพ้ได้ยังไงวะมันง่ายโคตรๆอ่ะเนี่ย มี epic อ๋อถ้าเกิดจะเอา epic นี่คือต้องปลดล็อก อ๋อพวกนี้คือต้องใช้เพชรในการปลดล็อกจะเอาพวกนี้ได้มังกรหรือซามูไรหรืออะไรพวกนี้ หรือสปาร์ต้าอย่างเงี้ย โหโอเคงั้นเอาไว้ก่อนอะไรที่ยังไม่ลองบ้างก็มีปืนใหญ่เรามีตังค์เท่าไหร่850เอานี้อะไร เอาเครื่องยิงหินมาดีกว่าเครื่องยิงหินมาอันหนึ่ง จากนั้นก็ ballista เกมนี้เป็นไง Totally มันโหดอยู่นะตัว ballista ของเกม Totally อ่ะ อันนี้เหลืออีก100เดียวใช่ไหมเอานี่มาอีก musketeer เนี่ยอันนี้สายปืนล้วนๆเลยครับผมอ้าว วางดิ musket นั่นแหละมีปืนธนูใหญ่เครื่องยิงหินแล้วก็ musketeer ยิง ตูมอุ้ยเครื่องยิงหินโดนยิงเข้าไป อะไร เฮ้ยชิบหายแล้วเครื่องยิงหินพังเอาเวรกรรมพังหมดแล้วเอา แพ้อนาถเฉย ยังมีหน้าให้ตั้ง rate เดี๋ยวดิกูแพ้อยู่เอาเว้ยเริ่มแพ้แล้วเว้ยโอเคเมื่อกี้มันไม่ work เท่าไหร่ เรามีแล้วก็มีธนูกับ crossbow เราเล่นสายธนูกับ crossbow ไหม เอา crossbow รัวๆมาก่อนนี่ สายหน้าไม้ผมนะลุมยิงหน้าไม้เปลี่ยนเป็นปืนเปลี่ยนเป็นปืนยาวหน่อยจากนั้นก็ นั่นแหละมีปืน2อันนอกนั้นหน้าไม้หมดลุย ยิงเข้าไป ปิดปิดเวรกรรมไม่โดนเลยพวกโล่มันกันธนูได้หมดเลยอ่ะยิงไม่เข้าอ่ะยิงไม่เข้าพวกโล่ตายหาได้แล้วได้อยู่แต่ปืนเนี่ยหมดแล้วโอเคงั้นก็ลุมยิงมัน หน้าไม้ปะทะธนูหน้าไม้ธนูหน้าไม้ยิงเข้าไปหน้าไม้ตายธนูจะตายหน้าไม้ยิงเข้าไปโอเคเหลืออีกหนึ่งตัวยิงเข้าไปไม่โดนยิงนี่ยิงโอ้ยตายเวรกรรมเหลือตัวเดียวปืนยิง ปืนผมไกลเว้ย ชนะได้ผมนะเหลือแค่พลปืนคนเดียวแม่งเอ้ยเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆนะด่านเอาไว้โหรอบนี้ไม่มีใจแอนทิปหายแล้วเริ่มยากแล้วได้ตังค์950ใจไปสู้มันดีรอบนี้มันเริ่มจะยากขึ้นเรื่อยๆแล้วเลือกด่านได้อะ อ๋อเลือกไม่ได้ใช่ไหมโอเค รอบนี้จะเอาตัวอะไรไปบวกมันดี มันมีใจแอนน่ะอะไรจะสู้ใจแอนได้วะ ก่อนอื่นต้องมีตัวแท้งก่อน เอาพลช้างไปแท้งแล้วกัน จากนั้นก็เอาพวกยิงไกลจะเล่นสายแท้งตัวหนึ่งแล้วก็เอาไม่ดิ ถ้าจะแท้งใช้ใจแอนเหมือนกันแท้งเลยมันมีใจแอนแล้วก็มีใจแอน แต่ผมจะเน้นตัวแท้งตัวหนึ่งแล้วก็นอกนั้นไปยิงไกลหมด ด้วยธนูไหมธนูผมยังไม่ใช้ใช่ไหมงั้นเอามาใช้ดู ธนูตรงนี้ ธนูตรงนี้ นั่นแหละลุยใจแอนแทงธนูลุมยิงลุยได้ อย่ายิงโดนใจแอนนะเว้ย ทุบซะแต่ใจแอนก็มีว่ะแต่อย่าดูตูมใจแอนล่วงไปแล้วทำไมมันล่วงเร็วจังวะธนูยิงไปดิอุ้ยมันจะมาถึงตัวแล้วยิงเข้าไปตายแล้วโอเคยิงลุมยิงใจแอนลุมใจแอนเอาให้ตายเอาให้ตายเราต้องฆ่ายักษ์ให้ได้ฆ่ามันให้ได้ฆ่ามันดิเอาตัวโอ้ยเวรกรรมยิงไม่ตายยังไม่ตายวะเฮ้ยมันตายยากจังวะยิงเข้าไปดิเฮ้ยมันตัวบ้าเอกลุมเฮ้ยมันไม่ตายทำไมไม่ตายโดนทุบอู้ไปหนึ่งตัว ตายแล้วโอ้โหเหลือธนูอีก2ตัวใครมันตอดอยู่อ๋อพลปืนจัดการพลปืนโอ้โหชนะเว้ย ใจแอนตายอย่างยากธนูผมเกือบหมดนี่ถ้าเกิด <laughs> ดีนะธนูยังเหลืออีก2ตัวเลยชนะได้ถ้าใจแอนมันฆ่าหมดเมื่อกี้นี่ผมก็แพ้เหมือนกันเอาไว้แม่งเริ่มยากแล้วรอบนี้แล้วเนี่ย โอ้โหมีปืนใหญ่2อันแล้วก็คาตาเพาเครื่องยิงหิน มันปืนใหญ่มาแล้วปืนใหญ่กลับไหมผมยังไม่ลองปืนใหญ่ด้วย ผมปืนใหญ่3เลย มันปืนใหญ่2ผมปืนใหญ่สะอ้าวได้แค่2อันเอา3นี่3แล้วโอเคจากนั้นก็เหลืออีก100ปืนยาวด้วยมากูเล่นสายปืนลุยปืนใหญ่ยิง โอ้ยเครื่องยิงหินมาก่อนอุ้ยเป็นการไว้โดนก่อนเครื่องยิงหินมันไกลกว่าปืนใหญ่ยังไม่ถึงระยะต้องเลื่อนไปถึงระยะก่อนที่ยิงได้เวรกรรม ยังไม่ถึงอีกวะเฮ้ยเครื่องยิงหินโอ้โหแม่งโคตรแม่นเครื่องยิงหินอะไรวะเนี่ยโอเคเรียบร้อยตายหมดแล้วอ้าวแล้วผมเหลือปืนยาวผมจัดการได้อยู่ปืนยาวยิงเครื่องยิงหินให้โดน ตายห่ากูโอ้โหโคตรแม่น เครื่องยิงหินเกมนี้มันแม่นจริงเว้ย โดนทุกดอกเลยโหแพ้เฉยเอาเว้ยเริ่มยาก เราจะถ้าเกิดมาเล่นสายเราก็เล่นสายบวกดิวะทำไมคิดไม่ได้วะถ้ามาเล่นสายยิงไกลๆแล้วก็รีบเล่นสายคนที่วิ่งไปบวกเอาพวกนี้กัน gladiator นักดาบคู่เนี่ยรีบวิ่งไปถึงตัวมัน ถ้าเข้าถึงตัวมันได้มันก็ไม่มีเวลายิงแล้วใช่ไหมล่ะ ผมจะใช้จำนวนเขาว่ากันแล้วกัน ลุย gladiator แล้วก็นักมวยเอาให้หมดลุย วิ่งเข้าไปเร็ววิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปว่าเร็วอู้โดนไปหนึ่งตัวอู้โอ้ยไปเพียบเข้าถึงตัวได้ก็พอแล้วมา ดาบคู่ล้วนๆลุยวิ่งเข้าไปฟันมันเอาจิ้ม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 ตายอยู่โอเคนึกว่าจะไม่ตายอู้ยแม่งยิงระยะใกล้อยู่โหปืนใหญ่มียิงอัดหน้าอย่างนี้เหรอ เหลือคนเดียวไกเตอร์เย่เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวระวังโดนอัดหน้าอัดหน้าหูอัดหน้าเต็มหน้าเลย ไอ้แสดไม่ work เมื่อกี้ตายห่านกันหมดก่อน มา ทางนั้นต้องเล่นของใหญ่ ใจแอน2ตัว แล้วก็ทหารม้าทหารม้ามันพุ่งเข้าไปไว ใจแอน2ตัวแล้วก็ลุย ยังไงใจแอนก็จะเข้าถึงมันน่าจะฆ่าใจแอนผมยังไม่ได้โอ้โหมาถึงตายหา2ตัวเลยแค่ใจแอนใจแอน เข้าถึงตัวเข้าถึงตัวอู้ไม่เป็นไรเห็นไหมหยุดได้อะไรเล่าขี้หินขี้ดินขี้ทรายไม่สนใจใจแอนเข้าถึงตัวแล้วทุบมันโอ้ยตายไปถึงตัวไม่เป็นไรตัวนี้ยังอยู่ตบซะไม่ตายอ่ะยังไม่ตายโอ้โห ด่านนี้แม่งโหดจังวะ ชิบหายเอ้ยสู้ยังไงวะเนี่ย อะไรวะโอ้โหเข้าไม่ถึงตัวเลยเหรอมันแรงขนาดวิ่งเดี๋ยวผมใช้กองทัพทหารม้าดู ทหารม้ารีบวิ่งเข้าถึงตัวอย่างรวดเร็ว รอบนี้น่าจะได้ผล แล้วก็ทหารคนนี้นิดนึง ลุยวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปอย่างรวดเร็วอุ้ยตายไปก่อน2ตัวไม่เข้าถึงตัวแล้วจิ้มมันชึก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 ไม่ตายวะทหารม้ามึงเบามากเลยนะมึงรู้ตัวป่ะเนี่ยแล้วมึงวิ่งไปไหนกันนะอ๋อ กลับมาให้โดนจิ้มมันจึกตายแล้วโอ้โหปลิวไม่เป็นไรตอนนี้เราใช้ความพลิ้วฐานม้าใช้ความพลิ้วในการล็อกหลบนั่นแหละชมเข้าไป เหลือทหารไม่กี่ตัวเนี่ยเหลืออีก3ตัวนี่มาแล้วพุ่งมาแล้ว อ้าวโคตรว้าวมึงจะวิ่งไปไหนเนี่ยมาแล้ว แปะไม่ตาย อีกทีนึงอีกทีนึงวนกลับมาวนกลับมาเนี่ยฐานม้ามันจะมีความพลิ้วผมนะมันจะวิ่งไปแล้วก็อ้อมวนกลับโอ้โห พลิ้วมากโดนยิงปลิวเลยชิบหายมาแล้วชึก ไม่ตายไอ้ตัวหนึ่งเข้าโอ้โหเป็นไง tag team คนนู้นเข้าทีคนนี้เข้าที เท่มากทหารม้าชนะได้แล้วเวนี่ ต่อไปอะไร กองทัพทหารม้ามาเพียบเลยแล้วมันใกล้กันมันมาตั้งใกล้ไปไหมเนี่ย โอ้โหรอบนี้อะไรดี เล่นทหารขวานแล้วกัน กวาดไอ้พวกที่เป็นกลุ่ม จากนั้นพวกม้าจะเอาอะไรแบบป้องกันมัน ยิงไกลก็น่าจะได้นะทหารม้าถ้าเกิดมันวิ่งไปวิ่งมาให้คนยิงแต่ว่า ลองบาลิสต้าได้ไหมบาลิสต้า ตั้งไว้2เครื่องด้านหลัง เดี๋ยวผมยังไม่รู้ความสามารถที่แท้จริงของบาลิสต้าเลยมันเก่งแค่ไหนกันแน่แล้วก็เอานินจามาอีกตัวหนึ่ง นินจาไปหลบอยู่ด้านหลังหน่อยเดี๋ยวโดนม้าพุ่งเข้าชนตาย แล้วก็เหลืออีก40 บาทใช่ไหมเอาคนไปอีก2คนลุย บายขวานฟันมันอุ้ยขวานมันกวาดไม่โดนดิบาลิสต้าอยู่ขวานกวาดเอ้าอุ้ยขวานแพ้เหรอ ขวานแพ้นักดาบเฉยเลยสู้นักดาบไม่ได้อู้บาลิสต้ายิงแรงอยู่ยิงแรงอยู่อะไรเราโอ้ยยิงเข้าไปโอ้แม่งจิ้ม ไม่ได้มันมีทหารม้าถ้าตั้งคนอยู่ด้านหลังจะโดนแพ้แบบนี้แหละ ไม่ใช่ความคิดที่ดี ผมพลขวานจะแพ้พลโล่นี่อ่ะ แล้วอะไรเป็นชนะพลโล่นี้ได้วะพลหอกเหรอ ก็ไม่น่าจะใช่ปะ หรือว่าจะเป็นพลช้างพลช้างอาจจะพอบวกได้นะ เอาช้างมาขวิดแม่งเลยจะตายไหมอะไรอย่างนี้ แล้วก็อะไรดี ธนูไหม ธนูมา ลุยขวิดมัน ขวิดตายยากชิบหายโอ้โหธนูไม่ work แล้วช้างถ้าช้างตายนี่คือจบเลยเนี่ยยิงมาหน่อยยิงคนนั่นแหละตอนนี้ช้างแทงให้อยู่ธนูรีบยิงคน ยิงคนยิงคนโอ้โหทหารม้า จัดการไอ้ทหารม้านี่ยังไงดีวะเนี่ย เช็ดเพจเอ้ยทหารม้า หรือจะเล่นเครื่องยิงหินใช่เครื่องยิงหินก็ดีนะ แต่ต้องมีคนแทงให้อ่ะใจแอนไหมโอเคใจแอนมาถึงเวลาใจแอนแล้ว ใจแอนยืนแทง ใจก็ให้เครื่องยิงหิน ที่เมื่อกี้มันฆ่าทหารม้าตัวได้ ยิงหินใส่มันเครื่องยิงหิน แล้วก็อะไรอีกดี ลิตร200ม้าแข่งกับมันไม่จำเป็นต้องแข่งกันหรอก มีลีโล่ไหมอ่ะลองโล่ดูโล่มากันพวกม้าลุย มาวิ่งมากูกันได้นี่เป็นไงล่ะใช่เครื่องยิงหินเนี่ยมันแรงดี ยิงเข้าไปอย่ายิงตรงนี้ยิงพวกนี้ก่อนโอ้ยแต่ว่าใจแอนจัดการพวกนี้ได้อยู่ใจแอนจัดการพวกนี้ได้ชนะอยู่ไอ้พวกดาบโล่เนี่ย นี่เครื่องยิงหินก็ยิงได้เยี่ยมนั่นแหละถูกต้องแล้วเฮ้ยมาอู้จิ้มจิ้มจิ้มเครื่องยิงหินพังยังไม่พังยังไม่พัง ใจแอนทุบเข้าไปใจแอนทุบเข้าไปทุบเข้าไปทุบเข้าไปยิงนั่นแหละ ยืนแทงดีมากใจแอนเป็นตัวแทงที่ดีมาก เวลาเจอพวกโหดๆนี่ต้องใช้ใจแอนมาตัวแทงแหละเจอเครื่องยิงหินผมจะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนดูความแม่นด้วยไม่โดนชิบหายแต่พวกทหารม้าจะพลิ้วไงแต่ว่าผมว่าน่าจะชนะแหละ ทหารม้าแค่รอตายแล้ววิ่งไปวิ่งมาอู้พังแล้วเวลาใจแอนยังอยู่ แม่งใช้ความพลิ้วอ่ะมันจะเข้ามาอย่างเดียวชิบหายใจแอนผมใกล้ตายยังวะ มาแล้วทุบมันทุบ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 ไปโดนทุบไปโดนทุบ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  ทหารม้าแม่งพลิ้วอ่ะ เฮ้ย ผมแพ้แล้วเนี่ยแม่งไล่จิ้มอย่างเงี้ย ไอ้ทหารม้าเวจะชนะมันยังไงวะพลหอกอะพลหอกใช่พลหอกใช่ใช่ ถ้าทหารม้าวิ่งมาก็เอาหอกเสียบมัน ทีเนี้ยดักมันแวะมาปุ๊บเสียบปั๊บงั้นก็เอา พลหอกมาผมเน้นพลหอกดีกว่าพลหอกถ้าเกิดม้าวิ่งมาเร็วๆมันจะจิ้มด้วยหอกได้มา มึงวิ่งเข้ามากูจะจิ้มไม่ไส้ไหลเลย พลหอกลุย วิ่งมาจิ้ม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 มาถ้ามันพุ่งเข้ามามันจะโดนหอกผม ที่ผมเล็งอยู่ม้าจะพุ่งเข้ามาแล้วโดนผมจิ้มนั่นแหละลุมจิ้มใจแอนก็ทุบนั่นแหละมาแล้วมาเหลือแค่ม้าเหลือแค่ม้าจิ้มมันจิ้มมันจิ้มจิ้มมัน ผมเข้ามานี่จิ้มด้วยหอกเลยอย่ากลัว มา มาแล้วจิ้มมันชึก แม่งผ่านไปได้เฉยเลย เอ้าจิ้มให้มันโดนหน่อยเฮ้ย เวนกามเอ้ยมาจิ้ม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 ลุมจิ้มมันทุบแม่งพลิ้วมากเลยพวกม้าเนี่ยโคตรรำคาญจิ้มมันจิ้ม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 ไม่ตายจิ้มมันจิ้มจิ้มจิ้มโอ้ยคาที่เป็นไงล่ะลุมจิ้มนี่ใจแอนกับกลุ่มทหารหอกลุมที่มันทิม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  ทิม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 ตายนั่นแหละมาพุ่งเข้ามากูทิมที่หอกเนี่ย มันเหมือนมันพุ่งเข้ามาหาหอกเองผมนะพุ่งเข้ามาอย่างเร็วนี้เอาหอกจิ้มสวนเลยซุ่มจิ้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 มนั่นแหละเฮ้ยสู้ได้อยู่สู้ได้อยู่ฐานม้ามันไม่ได้แรงอย่างที่คิดมันยังฆ่าคนหอกผมไม่ค่อยได้เลยจิ้มโอ้โหคาที่เป็นไงนั่นไงนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแผนผมใช่จริงด้วยทหารม้าจะแพ้คนหอกผมนะมันวิ่งเข้ามาจะโดนจิ้มสวนนั่นแหละที่ลอยละใจแอนก็ยังอยู่สบายแล้วชนะแล้วเนี่ยจิ้มมันเข้าไปเรียบร้อย แลมเป็ด ต่อไปก็เลเวล10โหตัวอะไรวะเนี่ยมันตัว epic ไม่ใช่เหรอไอตัวนี้ผมจำได้มันเป็นตัว epic ที่ต้องซื้อเอาไอ้ห่า มันไม่โคตรเก่งเลยเหรอ มันให้ตังค์ผม1,600ด้วยแล้ว unit มีแค่นี้แปลว่าไม่ต้องเทพโคตรๆแน่ๆตัว epic ต้องเทพแน่ๆงั้นผมก็จะใช้ตัวที่น่าจะชนะได้ ฝูงใจแอนแม่งเลยมันไส้ใจแอน4ตัวมึงเล่น epic มาใช่ไหมเนี่ยคือตัวนี้เป็นตัวที่ต้องปลดล็อกผมไม่มีไงแม่งใช้ตัวนี้เฉยงั้นกูใช้ใจแอนเลยมา จะสู้ได้ไหมลุยใจแอนเล่นแม่มทุบไป ทุบตูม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 จะทนได้ไหมตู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 มตายตัว epic แม่งถึกอะดูแม่งฆ่าใจแอนเฉยเลยคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันฆ่าใจแอนเฉยทุบมันทุบมันอะไรลุมลุมทุบมันลุมทุบลุมโอ้ยตายเฉยเฮ้ยไอตัว epic เวน แม่งโกง แล้วกูจะสู้มันยังไงวะเนี่ยตัว epic รู้แล้วผมจะเล่นสายระยะไกลบ้าง มาอยู่ห่างเลย จะยิงมันมันจะต้องเดินมาหาผมใช่ไหมผมจะใช้ตัวยิงไกล ยิงแม่งให้ตาย เข้ามาจะยิงมันสาดยิงมันให้ตาย บาริต้าอันหนึ่ง แก๊งบาริต้ามานี่มานี่อยู่นุ้ยนั่นแหละยิงเข้าไป120เลยได้120 บาท เอามาอีกยังไม่พอธนูยังไม่พอเอาธนูมาเพิ่มอีกเรียบร้อยลุย นั่นแหละมึงเข้ามาวิ่งเข้ามายิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปนั่นแหละลุมยิงเข้าไปยิงเข้าไป เอาให้โดนหน่อยเอาให้โดนหน่อยฆ่าฆ่าบนหอได้อยู่ยิงเข้าไปยิงเข้าไปนั่นแหละลุมยิงเข้าไปเดี๋ยว Gladiator มันจะต้องค่อยๆมาไอตัวเนี้ยมันไม่รู้มันชื่อว่าอะไรนะไอตัว epic เนี่ยมันจะค่อยๆมามันรีบฆ่าดิเอาตายไว้ เมื่อกี้โดนบาริต้ายิงเสียดหน้าตายเฉยเลยเอางั่ง <laughs> ตัวนี้ว่าเก่ง โอเคมีต่อเวล11ใช่ไหมแต่เอาไว้ก่อนละกัน โอเคผมนั่นคือการลองเล่น Epic Battle Simulator 2 ผมนะ ยังมีโหมด Sandbox ด้วยนะคล้ายๆกับ Totally แหละ สามารถกำหนดตัวละครมาสู้ได้ 2 ฝั่งทำได้เหมือน Totally เลย แต่ตอนนี้ผมมาเล่นผ่านด่านก่อน โอเค ผมใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ Subscribe แชร์และก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดู part ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะเด้อสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเพื่อนฝูง